ครับสวัสดีครับ นี่มื้อนี้ก็ สิมาเปลี่ยน ซ่อมรถนะครับมื้อนี้ครับนี่ช่างน้อย เปลี่ยนมาก่อนเดี๋ยวตัวมันครับเพราะว่าใช้งานมันโดนแล้ว เปลี่ยนมันเชียงนะครับมาเข้ามาเอามาขันเอามาขันเร็ว เร็วเร็วพี่มาพี่ กินเขาแล้วเร็วบ้านเขามาเฮ็ดมันแล้ว ตับไก่โอ้โห อย่างนี้เขาเร็ว นี่บรรยากาศ ต้มแห้งนะครับมื้อนี้ ต้นต้นนี่โค้งเลยไหมต้นต้นไหม เดี๋ยวกระไดนะ เอา ตัวยอมกินเขาด้วยครับนี่ ไอ้ เมื่อคืนนี้เพื่อนบ่ได้นอนสองคืนเจ็บคอนะครับ เป็นหวัดพร้อม ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ไปแล้วครับ ว่าน้องว่าสำบาย คุณ ตื่นขึ้นมาย่างได้ก็เป็นที่แล้วครับ
เขาบ่กิน
เขาว่ากิน
เอามาเอาจานเขามาอ้ายมาเปลี่ยน
แต่ผมเสียไม่พาพาไปซ่อมรถ มาให้ไหม เอาพอหมุนก่อนพอขันก่อน มาเด้อมาเด้อนี่เด้อเร็ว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  มา ขอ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 
เอามา มาให้พ่อ
ขอขอขอ
เอาอันไม่เอาไม่เปลี่ยน
ขอเร็ว
เอาอันไม่เปลี่ยน
ผมมี มาขอขอ อันนี้มันใส่
เอาแม่ขอมา
เนี่ยขอ
ขอ ขอหน่อย
ให้
เอ๊ะ
เออว่ามันไปแล้วแล้วไปไปเลย ไปไป ว่างนายอีกบ่หรอก เออไปโดดไปโดด เออขันไปก็ไปขัน เดี๋ยวไปใช้ เราได้เดี๋ยวไปใช้ เอาเอาเอา เอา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 
เต้นใส่ลม
เอา เด่นใช้ลมมาดิแม่โอ้ยไหนวะ
<laughs> เสียงลมพัด เสียงลมพัดต้นสน เหมือนกีตาร์เต้นใจ โอ้ ไปไหน ไปไหน เอามา ขอ ขอหน่อย เร็ว ขอหน่อย
อะไร
มา เอามา เอามา
ยังเฮ้ย เป็นยังไง ลงกับปลามาปิ้งมาห้อง ใส่ไปจากนาทีละสี่นาทีก็ได้ เออ บ่มันว่าละแว เจ้า เออ เพลงไหนล่ะครับบัดนี้เฮา ร้องเพลงนำกันซ้อมรถกับซ้อมนำกันนั่นแหล้วมื้อนี้ อยู่ก็อยู่กันหมดมื้อละมื้อนี้ ไป อืมเออ เออ นักซิ่งต่อไปในข้างหน้า สิบอกได้บ่บุลูกก็ได้ เอ้า อืมอืม อืม อิหยัง หอมพอกัน อาจุบพอกัน อาจุบพอกัน หอมหอม อืม ไม่มีข้าวหอมอย่างน่าลูกดูดิเนี่ย แล้วนะ เออ แล้ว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 เราพอครั้งเรา อ้าวเราไปแล้วคันหนึ่งเดี๋ยวสกูปปี้ เฮ้ยพี่ ครับคลิปนี้ผมเอาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเบิ่งโฆษณาฝากเบิ่งคลิปไปพร้อมเลยนะครับขอบคุณครับ เย้ เออ หน่อยๆหน่อยๆครับเฮ้ยเบิ่ง